สวัสดีนะทุกคน ฉันเองฝน วันนี้เรามาดูตัวละครใหม่ที่ฉันกำลังจะบอกทุกคนนะครับ แล้วก็ โอเค นั้นบอกเลยแล้วกัน ตัวละครตัวนี้มีนามว่า เอ็น หกจุดห้า นะครับ เขามีความซื่อสัตย์และเคารพกับฉันมาก แต่เขาก็เย็นชาแต่คนอื่นนิดหน่อยนะ อัปลักษณ์ของเขาก็คือมังกรไฟสีแดงครับ ไอ้พวกพลังอย่างเงี้ย ฉันไม่รู้แล้วกันนะว่าเขาจะมี แต่เออฉันก็เก็บมาจากแลบนะ เอาเป็นว่าไอ้ประวัตินี้มีคร่าวๆแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะไปหาในเรื่องมาไต่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเว้ยฉันก็ไม่มีเวลาด้วย
ที่รักพักหน่อยไหม ฉันเตรียมน้ำให้เธอด้วยนะ
โอ้กำลังเหนื่อยอยู่พอดีเลยขอบคุณนะคุณโต แค่นี้ขอตัวลาละ ลาก่อย